ก็กราบสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องสล็อตรอเลนเช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้นะทุกคนรอเลนพาทุกคนมาเล่นเกมพูดจิ๋วนะ ขออนุญาตไม่อ่านภาษาอังกฤษนะทุกคน เพราะว่ากลัวอ่านผิดไม่ไหวนะ ก็สำหรับใครที่ขอเกมนี้ไว้ก็มาดูกันได้เลยนะทุกคน ก็ไปเล่นกันเลยดีกว่านะทุกคน วันนี้นะทุกคนรอเลนพกทุนมา สองพันสามร้อย นะ เอาหน้าไว้ตรงนี้แล้วกัน โอ้ยหน้าใหญ่ๆหน่อยแล้วกัน ไม่เคยเล่นเลยนะ นี่ถ้าไม่มีคนขอก็ไม่เล่นเลยนะทุกคน วันนี้นะทุกคนเราเล่นเล่นอยู่ที่ Megagame หกห้านะคะสำหรับใครที่อยากเล่นตามก็อยากเล่นตามรอเลนหรือว่าอยากเล่นที่เดียวกับรอเลนเด็ดๆเลยก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่หาลิงก์ไม่เจอก็ search ไปเลยว่า Megagame ตามด้วยเลขหกห้านะ โอ้โห หลังจากที่มีคนขอมาแล้วรอเลนไม่ได้เล่นให้แบบหลายวันมาก ต้องขอ ต้อง ต้องขออภัยนะคะทุกคน ก็แบบ sorry นะอะไรอย่างงี้ ก็รอเล่นช่วงนี้ร่างกายไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะทุกคนแบบเจ็บๆออดๆแอดๆเป็นไข้เป็นหวัด เป็นคนสวยอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เห็นในตารางมาหลายวันแล้ว แต่แบบ โอ้วันนี้ก็ยังมีอยู่ก็เลยลองเล่นดูหน่อยนะ ไม่รู้จะแตกไหม วันนี้รอเล่นเล่นตามกลุ่ม Golden Time เช่นเคยนะคะสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม Golden Time ก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะทุกคน กลุ่ม Golden Time ก็เป็นกลุ่มบอกช่วงเวลาการแตกของเกมนะทุกคนว่าช่วงเวลาไหนเกมไหนแตกดี หุยลุ้นเข้าปะเนี่ย ก็ใครที่อยากเข้าไปดูเป็นแนวทางในการเล่นก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะทุกคน โอ้โหลุ้นแล้วลุ้นอีก ลุ้นแล้วลุ้นอีก โอ้โหลุ้นอีกรอบมาสำหรับใครที่อยากให้รอเล่นเล่นเกมอะไรให้ดูคอมเมนต์มาได้เลยนะทุกคน เดี๋ยวรอเล่นจะเล่นให้ดูนะ แต่ว่าขอขออนุญาตดูตามกลุ่ม Golden Time เอานะว่าแบบ เออ ถ้ามีก็เล่นเลย ถ้ายังไม่มีก็รอหน่อยนะที่รัก รอหน่อยนะจ๊ะ เล่นชัวร์เล่นแน่ แต่ขอแค่รอกลุ่ม Golden Time ก่อน ถ้ามีเล่นเลยจ้ะ โอ้โห สองพัน สองพันสาม ตอนนี้เราสองพันสอง เกมมันน่ารักดีนะทุกคน อ๋อ เกมนี้เป็นเกมของค่าย พี จี นะทุกคน เหมือนมีกิวเกมเดียวอะที่เป็นแนวเนี้ย ที่เป็นจอใหญ่ๆแบบเนี้ย ก็คือเกมอื่นก็ ก็คือจอเล็ก เออ ก็น่ารัก ไม่รู้ทำไมแหวก แหวกแนว แหวกมาไม่เหมือนชาวบ้านอยู่เกมเดียว แล้วไม่มีซื้อฟรีเกมด้วย ไม่รู้เกมนี้พลาดได้ไง ปกติ พี จี มันจะมีให้ซื้อฟรีเกมใช่ไหมทุกคน งงมาก ดูดิ ไม่ไหลปะ โอ้โห เหลือพันเก้า เพิ่ม bet ไปเลยดีกว่าทุกคนในเมื่อมันไม่ขยับดีนะ ก็ทุกคนค่อยๆไล่ bet เอานะ แต่ว่ารอเรนวันนี้เล่นหัวร้อนนิดหน่อยนะ ไม่เคยเล่นก็เลยแบบเอออยากลองเล่น bet แพงๆดูนะ ก็เออแล้วแต่พิจารณาดูกันเอานะทุกคนอย่างรอเรนถ้าแบบ ถ้าทุนเท่านี้แล้วมันลดหรือว่าแบบไม่เพิ่มสักทีอยู่เท่าเดิมอย่างเงี้ยรอเรนก็จะเพิ่ม bet หรือว่าแบบเออถ้าเกิดเพิ่ม ถ้าสมมุติแบบเราได้เราก็เพิ่ม bet ไปด้วยอะไรเงี้ยเออมันมันมันบอกไม่ถูกอะแล้วแต่ทริคการเล่นของแต่ละคนนะทุกคน มันเล่นไม่คือกันอะมันไม่คือกัน รู้เลยว่าเป็นคนที่ไหน คุณพี่เป็นคนที่ไหนคะอะไรอย่างงี้ปะ ก็สำหรับวันนี้นะคะทุกคนใครที่เพิ่งเข้ามาดูรอเรนเป็นครั้งแรกนะ รอเรนก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังเพื่อเป็นกำลังใจให้กับรอเรนด้วยนะคะหรือว่าใครที่ ติดตามรอเรนอยู่แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับรอเรนนะหรือว่าใครที่อยากคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ได้เลยนะทุกคนคอมเมนต์ได้ไม่เสียตังค์นะคอมเมนต์ฟรีนะ ก็คอมเมนต์มาให้รอเรนรู้แบบโอ้ฉันดูจริงๆนะอะไรอย่างนี้ หรือว่าใครที่ไม่กล้าคอมเมนต์ก็อย่าลืมกดไลค์ให้รอเรนนะทุกคน กดแชร์ด้วยก็ได้นะทุกคนหรือว่าใครที่ ติดตามเป็นประจำอยู่แล้วยังไม่ได้กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิป ใหม่ๆของรอเรนนะโอ้โหสวยวะช็อตเมื่อกี้ มัวแต่พูดแต่ได้ตังค์น้อยจัง เกมนี้มัน bet สูงก็เหมือนมันจ่ายไม่ค่อยไม่ค่อยแพงเลยวะทุกคน อุ้ยลุ้นเข้าตัวหนึ่งขอเหอะ bet ห้าสิบมาหน่อย มาให้มันจบๆไปเลย โอ้โหไม่เข้า ไม่เข้าเป็นไปได้ไง เข้า free game ยากมากเราไม่มีซื้อ เกมไหนที่ไม่มีซื้อ free spin ก็คือน่าหงุดหงิดมากนะ น่าหงุดหงิดแบบอยากซื้ออะอยากเข้า free game แล้วทนไม่ไหวอะไรเงี้ย แต่ก็ต้องทนต่อไปนะทุกคนในเมื่อเราเลือกที่จะเล่นนางอะอุ๊ยขอเกือกได้เปล่าอันนี้เขาเรียกอื้อหือ เขาเรียกเกือกเหรอ ที่ห้อยจมูกวัวเออใช่ปะหรือว่าที่ใส่ตรงเท้า ไม่แน่ใจ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะทุกคนแบบ ไม่รู้จริงๆอะ ว่ามันคืออะไรไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหเบียร์มาหน่อย อุ้ย ไม่เข้าฟรีเกมก็ไม่เข้าโอ้โหไม่ได้อะไรเลย เอียงครับเนี่ย อะไรวะเนี่ยทุกคนโห เหลือพันหกแล้วอะ ไหลนะ ไหลต่อดีอย่างเงี้ย โอ้โหทุกคน โอ้โหมันไม่คูณเนาะมันไหลมันไม่มีตัวคูณนะ งงเหมือนกัน โอ้โหปากเลยปากเราลินเป็นอะไรคะเบียปากน้ำนึ่งงงมาก ไหลไหม โอ้โหไม่ไหลโอ้โหอุตส่าห์วายมาอยู่ช่องสอง เหนื่อยมากนะทุกคนการปั่นสล็อตเนี่ย โอ้โหค่ะสิบ สวย ไหลป่ะ ไหลดีมีเบียร์ต่อมีเจต่อด้วย ไหลไหมขอช่องแรกหน่อยเถอะ เออเบียร์ช่องสอง โอ้โหเป็นเจ อุ้ยได้อยู่สวยไหลดิ ขอหน่อยเถอะ ขอทุนคืนหน่อยเถอะ อู้ย คิวมาเปล่า โอ้โห คิวไม่มาไม่งั้นก้อนโตกว่านี้เนี่ย รวยสุรวยระเบิดเลยทุกคนรวยสะบัดไปเลย โอ้โหไหลสะบัดไปเลยสิทุกคนจังหวะนี้ อ๋อไม่ไหลแล้วแหมพอพูดว่าให้ไหลหน่อยก็ไม่ไหลละงงนะ เกมมันไม่ค่อยชอบให้เราชมนะทุกคน เท่าที่รู้สึกอะก็คือพอแบบด่าปุ๊บไหลเลย งงมาก โอ้โหเงียบกริบเลยทุกคนเพิ่ม bet ดีไหม โอ้ถ้าเพิ่มอีกก็เป็น bet ร้อยแล้วนะ เกินปุยมุย ฮะ เกินปุยมุย ไม่เข้าอุ้ย โอ้โห สิบ สิบเออไหลหน่อยคิวมาหน่อย หิวข้าวมากทุกคน หิวมากหิวแบบมากๆอ่ะมากแบบมากที่สุดอ่ะ หิวข้าวหิวข้าวคอยหิวข้าวคอยหิวข้าวอ่ะทุกคน โอ้โห ทุกคน ตอนนี้ขึ้นมาสามพันละ ก็ใครที่อยากให้เราเล่นเล่นเกมอะไรให้ดูก็คอมเมนต์มานะทุกคนเดี๋ยวเราเล่นจะเล่นให้ดูก็เพิ่ม bet ไปเลยดีกว่า สามพันละไป bet ร้อยอุ้ย สามพันสี่วะ bet ร้อยไปเลยสาว เจมา อู้เจมาพี่จ้อง ถามจริงหน้าตุ๊กตาก็ค้างมากงงมากค้างอะไรนักหนาเอ้ย ดูดิ หน้าไม่สวยหมดละ bet ร้อยทุกคนขอแค่ภาวนาให้ free game เข้านะ ถ้า free game เข้า bet ร้อยคือเลิก แต่ว่าต้องได้ก่อนนะถ้าไม่ได้ก็ ก็ขอไปต่อหน่อย <laughs> โอ้แต่ free game เข้ายากมากอะเป็นการเล่นครั้งแรกที่เหนื่อยมาก เป็นการเล่นเกมนี้ครั้งแรกแล้วก็เป็นครั้งแรกที่จะไม่มาอีกเลยเพราะว่า free game ยากมาก ยากกว่ากิเลนอีก อุ้ย ทุกคนเห็นปะต้องประนามมันอะมันถึงจะเข้าเนี่ย โอ้โหสิบห้าหมุน น่าจะคล้ายเสาถ้ำปะ ถ้าไหลก็คูณ แต่ข้างนอกไม่มี เออจริงด้วย รออะไร รอซอสอะไรล่ะน้องๆ สิบเอ็ดหมุน โอ้โหไม่ไหล สิบ เจก็ได้ โอ้โห เค เคกับเจอะไรก็ได้ตอนเนี้ย เออ สวยดีไหล ไหลไปดี โอ้โห สวยยังไหลได้อยู่นะ เคมาเปล่า อู้ขาด ขาดอะไรเขาเรียกเกือกหรือเหยือกวะ ขาดต้องสาม อู้ขาดไปอ่ะ ถามจริงเหอะ จะโหดร้ายเกินไปหรือเปล่าน้อง เกินปุยมุ้ยไหลเปล่า โอ้โห ขาดนิดเดียว ถามจริง เบ็ดร้อยอะจะให้แค่นี้จริงเหรอ เค เปลี่ยนเป็นเค เปลี่ยนเป็นเค อู้คิว อุ้ย ไหลอยู่ สวย ไหลต่อทุกคน เพิ่มคูณนะ เออ เอช่องสามต้องเข้า เออ อย่างนี้ ต้องแบบนี้ คูณสิบแล้วทุกคน เอา สิบช่องสาม ขอร้อง อู้ ไม่เข้าวะ สองพันเก้าได้อยู่ ได้อยู่ สวยอยู่ ได้อยู่จ้า โอ้โห อีใบ อีใบนี้น่าจะแพงแน่เลยใบโคเวอร์ โอ้โห ขอแค่เข้าแล้ว ร้อยอ่ะ มันคูณสิบสามแล้วไง อีกสี่หมุน ขอหน่อย ขอปังๆหน่อยได้ปะ โอ้โห สามหมุน ไหลเปล่า อุ้ย หมวก หมวกขอร้อง อู้ เป็นเจีย สองหมุน what the fuck ทุกคน โอ้โห หมุนสุดท้ายเกลือ ตามสเต็ปรออะไรอะ ตามสเต็ป พี จี ทุกคน รอบสุดท้ายเกลือ โอ้โห โอ้ย มันไม่แตกหมื่นได้ไงวะเนี่ย เบ็ดตั้งร้อย เพิ่มเบ็ดประชดชีวิตไปเลยไหมทุกคน เบ็ดสองร้อยไปเลยจ้า อืม ขอดูทรงก่อนนะ ทรงมันนะ อุ้ย สวยป่ะ โอ้ ทำไมแบบนี้ไม่เข้ามาในคูณ เนี่ย ขอเกือกเหยือก อะไรก็ได้ช่องแรกนะ <gasps> ขอเป็นวายก็ได้ เป็นเหยือก เป็นเกือก เออ ไม่มาดี สวย ไม่เข้าเลยอ่ะ ถามจริง โอ้โห เกมนี้เหนียวเกินทุกคน เหนียวเกินปุยมุ้ยไป เพิ่มเบ็ด สองร้อย ก็ไม่ได้ก็คือ ก็คือหมดตัวแล้วทุกคนจังหวะเนี้ย ถ้าไม่เข้าฟรีเกมก็หมด อ้าว โอ้ อยากจะร้องไห้เป็นภาษาเขมร อยากจะหัวเราะให้กับตัวเองเป็นภาษาเยอรมัน อุ้ยขนมปัง โอ้โห ขนมปังช่องสอง สวย สองพันเจ็ด โอ้โหไม่ไหลต่อมั้งขนมปัง โอ้โห โอ้โหแปดพันเท่าเดิมเลยอะ โอ้ยเหยือกจนถูกกว่านี้เหยือกหรือเกือก เก้าพันสี่ โอ้โห แตกเราก็ได้ เอ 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 กับ เจ ขอ ขอ โอ้โห โห ทุกคนถ้า เอ เข้าเมื่อกี้ เป็นสองร้อยไงประเด็นอะ ไหลเปล่า คิว โอ้โห สิบ เฮ้ย ขนมปัง ขนมปัง คิวก็ได้ เออ ขนมปังต้องเข้าจังหวะนี้ โอ้โห ไม่เข้า รอลุ้นเข้าตั้งหลายช่องเมื่อกี้ไม่เข้าได้ไงวะ โบกมือหย่อยๆอะไรเนี่ย เอาฟรีเกมมา ไม่ต้องโบกมือ เออ เขย่ามา <gasps> ลุ้นเข้าคนตัวนึง โอ้โห มันจะเข้าปะ มันจะเข้าไหมอ่ะ อุ๊ย สวย ไปสองร้อย มาเหอะ ขอหน่อยเหอะ ไปสองร้อย หลังจากที่กว่าจะเข้าเหนื่อยมาก สิบห้าหมุน สิบมา เออ สวยดิ โอ้โห แต่คูณน้อยอ่ะ คูณสองเองอ่ะ ไหลเปล่าเจ คิวมา โอ้โห ไม่ไหลว่ะ คูณสี่เองอ่ะ อีกสิบสามหมุนนะ โอ้โห เจค่ะ เจทั้งสอง What the fuck ถ้าเข้าเมื่อกี้สวยมากอ่ะ คูณสี่แล้วอ่ะ คูณห้าไปดิ โห อีกเก้าหมุนเองอ่ะ น้อยว่ะ อุ้ย แต่เราขึ้นหมื่นแล้วทุกคน สองพันสาม สวยอยู่นะ กว่าจะสวยก็ ก็เหนื่อยอยู่อะ เอาเรื่องอยู่เกมนี้ เกมนี้เหนียวจังเลยอะ ใครขอมารายงานตัวเดี๋ยวนี้เลยนะ ใครขอเกมนี้มารายงานตัวด่วนค่ะ โอ้โห เหนียวมาก เกือบไปแล้วนะ เกือบหัว หัวร้อนละ เกือบหัวร้อนนอนวัดแล้ว หมื่นสองสวย เออ ขอให้มันเข้าร้อย อีกห้าหมุนมาหน่อย ห้าหมุน อูขาดอีสองหมุน โหทุกคนสภาพเกลือ รออะไร โอ้โหดูดิ โอ้โหมันให้แค่นี้ว่ะ โอ้ ได้อยู่ทุกคนได้อยู่ ดีกว่าไม่ได้สักบาทนะ เลิกเลิก โอ้โห กดเลิก กดหยุดไม่ทันน่ะ เหลือหมื่นสามเลย โอเคทุกคนสำหรับวันนี้เราเรียนพอแล้วนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรอเรนนะ วันนี้เราเรียนพกมา สองพันสามร้อย แตกไป หมื่นสามพัน จริงๆมัน หมื่นสี่พัน อ่ะ มันกดหยุดไม่ทัน โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ รอเรนไปแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะทุกคนวันนี้เราเล่นเล่นอยู่ที่ Megagame หกห้านะ ใครที่อยากเล่นตามก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยค่ะ หรือว่าใครที่ หาไม่เจอก็อย่าก็ search ไปเลยว่า Megagame ตามด้วยเลขหกห้านะ โอเคไปแล้วดีกว่าทุกคนเหนื่อยไม่ไหวนะ ไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันเกมหน้านะ บ๊ายบาย